ดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิมารีวิวของเนาะที่ไปเอามามื้อนี้แล้วก็หลายเทื่อแล้วเนาะจากน้าบุญธรรมเนาะก็ไปกับลุงแว่นคือเก่าพี่น้องก็สิ
สบายดีพี่น้อง
มาเบิ่งว่ามีหยังแหน่พี่น้อง
มาเบิ่งว่าสิมีหยังแหน่มาเปิดกล้องเบิ่งหลายอย่างหลายแนว
จากอันแรกเลยพวกนี่เนาะนี่พี่น้องเป็นเบ็ดเนาะตัวนี้
เป็นเบ็ดสิบ
เบ็ดสิบพร้อมมีคันพี่น้อง
อืมเบ็ดสิบคันพร้อมซ้ายพร้อม
คันพร้อม
อ่าอันนั้นไม่ได้
ที่ไอ้หลังเคยเอาไปลองแล้วพี่น้องอันหนึ่ง
อืม
<laughs> หากยังบ่รีวิวให้เบิ่ง
เหยื่อได้ซะ
เหยื่อ
เออ
เหยื่อตัวนี้ที่
อืมอืมของของเมืองนอกเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อบ่แม่นของไทยอืมหน้าตา
อ่ะแพ็ค
เบิ่งหน้าตาพี่น้องเอ้ยอันนี้เอออันนี้เป็นเป็น
แพ็คนี่เป็น
โอ้อันนี้เป็นเบ็ด
เป็นเบ็ดพี่น้อง
เป็นเบ็ด
เป็นเบ็ดแล้วก็
เป็นเบ็ด
มีเหยื่อ
โอ้อันนั้นเป็นเหยื่อเหยื่อปลอม
เหยื่อสำหรับปลาขอ
อันนั้นปลาขอบ่ปลาดุกกินบ่ได้บ่
ปลาดุกบ่กล้ากิน
บ่ก็แล้วแหละเธอก็ได้กินแต่ปลาขอแหละปลาดุกบ่กล้ากินอืมอ่าใครให้พี่น้องเบิ่งโลดนี่นะนี่
ไปให้เบิ่งเบิดเลย
ใครให้เบิ่งโลดแหละเออนี่เออของเพิ่นฝากมาให้เด้เนาะว่าใครเบิ่งว่ามีหยังแหน่หลายแหน่อืมอันนี้สูตรมันพี่น้องเอ้ย
มีแต่หมากเบ็ด
สูตรเบ็ดมีแต่มักเบ็ดอันนั้นอ้าตัวเพิ่นซื้อมาหยังก็ดอกนี่เนาะ
ตั้งแต่ไปใส่อยู่คลอง
สูตรนี้ใส่เบิดปีพี่น้องเอ้ยใส่ของใส่เบ็ดปลาเสื่อมปลาเสื่อมประหลาดพี่น้องเอ้ยนี่แล้วมาให้ถ่ายรีวิวเบิดขึ้นมันไปเบิ่ง
อ่าตัวนี้มีออกมาแล้ว
โอ้มีออกบ้านออกบ้านเพิ่นบางอย่างนี่หรือว่าออกแนวออกกำลังกายบ่เนาะนี่คือแนวออกกำลังกายนี่เขาบีบนี่นี่เดี๋ยวนี้เป็นกล้ามเด้
เป็นไฟแม่
อืมเพราะว่าอันนี้สำหรับออกกำลังกายบีบ ออกกำลังกายข้อแขนอืม
โอ้มีหลายสี
โอ้อืม
นี่เนาะ
นี่พี่น้อง
จะมีสีเหลืองเลยก็เป็นหมักบานพี่น้อง
เออ
เป็นนี่
อืม
โอ้โลกก็มี
อันนี้เป็นหน่วยโลก
โลกอยู่ในกำมือเขาอะ
อืมนี่บ่โลกกิจกรรมมือนะ
<laughs> นั่นแหละ
เอ
โลกอยู่ในกำมือ
อ อืมอ้าวแค่ขึ้นเบิ่งมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะใส่ได้
เนาะ
มันเป็นดอกบาน
นี่เป็นยังบ่ฮู้พี่น้องหักเป็นแผ่นไม้
บานแนวลิ้นพี่น้อง อืม
หลุดลงทีละแผ่น
ดึงมาดูมันเป็นได้ให้พี่น้องเขาเบิ่งดูว่าได้หยังแหน่มามื้อนี้เป็นแบบใดโอ้
นี่เนาะ <laughs> มันเป็น
เนี่ย เป็นแบบใดนี่แกให้เพิ่นเบิ่งดูแม่นหยังนี่รุ่นๆเบิ่งนำกันดูนี่แม่นหยังนี่
แนวประกอบ สองอย่างเนาะ
อืม ปาดให้พี่น้องเขาเบิ่งดูมันแม่นยัง
ปาดเบิ่งเลยพี่น้อง
มาลุ้นนำกันดูพี่น้องมันแม่นยังไงนะ
อ๋อ เป็นมันคือ
แม่นยัง
คือ เฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่
<laughs> แม่นบ่
<laughs> นี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิประมาณนี้วิธีการประกอบ นี่
อันนี้ได้ซะ
เรือดำน้ำ
อันนี้เด้
เรือดำน้ำ
เริ่มนำบ่นะ โอ้ มีหยังวะ แปลกว่าโอ้ยเฮ็ดนำบ่เป็นแหละนี่นี่นะ
<laughs> นี่เนาะ
เฮ็ดนำบ่เป็นแล
อันนี้บ่ฮู้ว่าเป็นหยังอีกแล้ว
้วคันนี้นี่
มีหน้ากาก
อืม
ทุกอย่างมันคือกันหมดเนาะ
เฮ็ดนำบ่เป็นแล้วอืม
นี่เนาะพี่น้อง
อืม
เป็น ยนต์เฮลิคอปเตอร์คือเก่า
ครับยัง
<laughs> แต่นี้เป็นตาสิบบาง
โอ้ยโคตรเฮ็ดนำบ่เป็น
นี่เนาะตัวนี้ก็สิใหญ่ขึ้นพี่น้อง
อืม
แบบ ในหัวยนต์อันนี้
ตัวยนต์เนาะ
โดย
อืม อืม
เบิ่งดูแต่ละอันคือกันอยู่บ่
โอ้ประกอบบ่เป็นดอกเออนี่เนาะประกอบแล้วเป็นสิเป็นยนต์แบบนี้เนาะ เป็นยนต์ใหม่
โอ้ เครื่องบินหลบ
เอเล็กศูนย์ศูนย์เจ็ด
<laughs> เครื่องบินหลบก็มีพี่น้อง
เออ โอ้สิประกอบเป็นบ่นี่รุ่นนี้เป็นจั่งใดประกอบคือกันบ่เนาะ
รุ่นนี้เป็นตาสียากว่าหมู่
ประกอบยากเด้อพี่น้องเอ้ยแบบนี้ บ่เป็นดอกโอ้ย
รุ่นนี้มีมิดไซอยู่ข้างนี้พี่น้อง
ทิศหนึ่งจักแล้วหรือบ่
อ๋อ เบิ่งจากรอยแยกเป็นตาสีสับสนครับ
อืม เป็นแนวนั้นเนาะ
มันเป็นยนต์หมดเลยบ่เนาะเหลือสองอันสามอันอยู่
อืม
เอาออกมาเบิ่งให้เบิดเลยพี่น้อง
เออมันมันเบิดประมาณนี้
มื้อนี้เขาไปเอามีอยู่สามอันเนาะแต่อันนี้เอามาหลายเดือนแล้ว
สามกอง
ว้าว นี่ จากอีหยังยนต์ใบพัด
งานยนต์ไฟฟ้าก็มี ยนต์บักปิ่น ภาษาไทยเอิ้นว่าเฮลิคอปเตอร์
ยนต์หมักปิ่นพี่น้อง เฮลิคอปเตอร์ภาษาไทยวะ
โอ้นี่ยนต์บักปิ่นเนาะ
ให้พี่น้องทายเป็นหยังพี่น้อง
ยนต์บักปิ่นพี่น้อง อันนี้เอาบอกเอามามื้อนี้พี่น้องมื้อนี้ฮักเอามาฮอด
ปาดได้ได ปาติเขาแพ็คดีแท้
สิแกะเบิ่งรุ่นว่าแม่นยังวะ ก็บ่หนักบ่เบา
ลุ้นลุ้นลุ้น
นี่เรามาลุ้นแกะกล่องใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
กล่องใหญ่มันจะเป็นยัง เห็นสีฟ้าฟ้า
เอาผ้าบ่
เครื่องบินแอร์เอเชียอีกหรือ โย่
ซอยกันพี่น้องซอยกัน
รถถังรถถัง
โอ้มีดมามีดมา ปาดมันเบิดได้ไหมมันบ่เบิดมาบอกได้เหรอ
เห็นคือรถถังพี่น้อง
เออมันเป็นได้ไง เออเออ อืม
โยน
ยน
หรือเรือเรือเรือ มียนหลายแล้วพี่น้องวันนี้เอาเรือไปดำน้ำ <laughs> สีแบบ
เออ เอาเรือไปน้ำน้ำบ่อ้าวรุ่นมึงดูแม่นดู
แม่นบ่เรือ คือเรือบังคับแท้พี่น้อง แม่นแล้วเนาะ
แม่นบ่
นี่ ผมเบิ่ง ของนี่ต้องใช้แบบสวยงามอลังการงานสร้างแน่ในหนึ่ง อ๋อ ฟองน้ำพี่น้อง <laughs> ฟองน้ำไว้เป็นร้อย
เป็นได้เดี๋ยวนี้วะ
ถอดออกมาโอ้ยถอดมาถึงเบื้อง
แม่นบ่ ตอนไปถึงเบื้อง ต้องรุ่นทางนี้
รุ่นข้างนี้รุ่นข้างนี้
เออรุ่นทางนี้ อืม
พร้อมพร้อม
ทำมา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 
โอ้พร้อมแนวบังคับพี่น้องเลย
มันเป็นเครื่องบินสิ
เรือ
มันเป็นเครื่องบินยนต์สิ
เรือเด้นี่มีบักปิ่นพร้อมพี่น้อง ว้าว ได้เรือมาขี่แล้ววันนี้ใส่ว่าหมองเขา
ตัวนี้เป็นเครื่องบังคับบ่ล่ะ
เบิร์ ลองเอาเครื่องบังคับออกมา
เออนี่เป็นเครื่องบังคับพี่น้องเอ้ย
แล้วบังคับแบบใดแบบนี้ อ๋อยิงปืน
อ้าวยิงบ่มันแม่นบ่เนาะ
เป็น เป็นบ่เป็น
แม่นบ่ล่ะ
นี่ปุ่มบังคับก็มีเยอะเลยพี่น้อง
นี่ในส่วนประกอบอันนี้เป็นส่วนประกอบนี่
อ๋อ
อืม
นี่มีฮอตตาลบิดเนาะตาลบิดน้อยๆสำหรับอันนี้เนาะ เอากับสียิงประมาณนี้นะครับหมุน
ยิงหยังบัดนี้
หมุนแนวนี้โอ้โห
โอ้ย อ่าตัวนี้ก็จบไปพี่น้องเลย
จบไป
สำหรับกองนี้ก็จบจบไปเอากองนั้นมาเปิดใหม่ใหม่พี่น้องเลย
เอา กล่องนี้ก่อน กล่องนี้ก็
นี่
เป็น เป็นหมอกบานพี่น้อง นี่เนาะ
บ้านจังหน่อย
หมอกบานรวมเบิดก็มีเจ็ดหน่วยเนาะ นี่มีหลายสีอยู่พี่น้อง
มีอะไรแบบราศี
นี่เนาะ
โอ้มีราศีเนาะ นั่งอยู่จังหน่อยพี่น้องเบิ่ง มาพี่น้องก็เบิ่งเบิดนี่แหละนั่งอยู่สามหน่วย
สอง สาม
โอ้มีแต่หน่วยงามๆ
เป็นบานหยิบเบิดพี่น้อง
บ้านของแท้เด้อพี่น้องเด้อนี่ มาจากยุโรปเด้อนี่
ของไทยสตันดี
ของแท้นั่นดี มาจากอังกฤษ
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง กล่องสุดท้ายเนาะ
กองสุดท้ายพี่น้องเลยอ้าว
นี่ไม่ใช่ไหม
รุ่นเป็นกองสุดท้าย มันแม่นยัง แม่นยังเนาะ
เมื่อกี้นี่สีฟ้ามันสีแดง ไทยพี่น้องเป็นอีหยังตัวนี้ เห็นแล้วพี่น้องน้อยหนึ่ง
รุ่นรุ่นรุ่นแม่นนัง ปาดออกมาเลยอืมมาเบิด ปาดออกมามัน ออกมา
โอ้วันนี้มีเหือมีคิง <laughs>
มันเป็นแนวแปลกๆแท้
แนวแปลกๆ เดี๋ยวเอาไปลงน้องไอ้หลังหาไหลจับปลาก่อนวันนี้
รุ่นมันดูตัวนี้แม่นนังกันแน่ มีแนวแปลกๆพี่น้องเอ้ย
ดึงออกมา นี่ไขแบบนี้ได้ปะเนี่ยเอามาไข
เด้เออเด้นะ เป็นโฟมคือกันพี่น้องเอ้ย
อม ไปลอยน้ำพี่น้อง
พูดไปแล้วนะ
ปิด นี่ <laughs>
มาเบิ่งตรวจสอบดูแม่นนังกระแทะมาจับหลักไว้ ลุดมาดู
ไขแบบได้
เออดึงไปเลย สองคนดึงยังไม่อยากออกอยู่โอ้ยคือบ้านนอกคือบ้านนี้เป็นว่า
ตอนเอาเข่าแล้ว ตอนเอาเข่าแล้วเข่ามือครบได้ดินะ
อืม อืม
รถ
อ๋อ
เป็นโหลดบ่
บ่ออันเก่า เป็นเรือแบบเก่าแต่ว่า สไตล์ใหม่พี่น้อง อ้าวตอนออกตอนออกมาคือเหี่ยไปหมดแล้วบัดนี้
ฮะ แกบ่เป็นพี่น้องเอ้ยออกมาขาดไปเบิดอืม
นี่พี่น้อง เป็นนี่ ยังนี่นี่เรือแบบนี้เนาะ
อืม นี่ อืม
ว้าว
อันนี้มันนางน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเลยพี่น้องตัวนี้ เป็นเรือแบบ ในบูฮู
โอ้
บูฮูจักสื่อเนาะ
สายสากแบต สายสากแบต
อ้าวใส่สายสากแวดอีกพี่น้อง
อืม
สากมองได้บัดนี้ หาเบิ่งมองสากดู
แนวหมดสากแบต
ตัวนี้เป็นตาสิ บังคับง่ายกว่าโต้งกี่ เห็นบ่
บ่มีดอกเว้ย
ผมดูตัวนี้มีก้อนแบตบ่ คือกันเลย ผมมีก้อนแบต หมดแล้วเนาะพี่น้องของที่
แค่แม่นยัง งามพี่น้องเอ้ย
สิลองให้ ไอ้รันกับไอ้ลองเป็นเหรียญนะจากมือ
อืม
สิเอาออกมาให้ซุมเพิ่นลองเหรียญเบิ่งเนาะ
อืม
คลิปพม่าฮอนนี่ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะก็ขอบใจน้าบุญธรรมหลายๆเนาะที่
อืม
ส่งของมาให้ไอ้หลังเนาะ การได้หับเลยเด้อนะเป็นกันหลายสิ่งหลายอย่างเลยเนาะที่ได้หับ
อืม อืม เออ แล้วบ่